สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ของแม่พรสุขุสุคนนะจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะแม่พรก็ได้ ใบต้นหอมเนาะเพื่อนๆแม่พร ก้นต้นหอมนะเพื่อนๆเก็บต้นหอมหัวหอมพอเก็บแล้วแม่พรก็เลยเก็บต้นหอม แม่พรก็เลยได้ใบหอมเพื่อน ใบหอมนี้แม่พรก็เด็ดมาจากที่แม่พร ถอนต้นหอมขึ้นมานั่นแหละเพื่อนๆเอาส่วนที่มัน ใบสุดๆใบปลายๆมาเพื่อนๆ เอามาเก็บมาดองจากเพื่อนๆเนี่ย แม่พรล้างน้ำเลยเด้อนี่เพื่อนๆซ้ำๆนี่ก็คือแม่พรล้างน้ำสะเด็ดน้ำแล้วจ้ะนี่เพื่อนๆแม่พรสิมาคั่น คั่นสมพักจ้ะเพื่อนๆนี่ เอาใบหอมเนี่ยมาคั่นสมพักเด้อมื้อนี้ฮะ เพื่อน ใบหอมที่เขาเก็บนั่นเพื่อนๆเก็บหัวมันนะหัวแก่แล้วจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่พรสิดอง ไว้กินอีกนะเพื่อนๆเนาะเสียดายนะเพื่อนๆเสียมสิ ไอ้ซันเที่ยวสีม่วนเข้าไปกับหัวเพื่อนกัน ก็คือบ่เสียดายมันยังหลายอยู่เนาะอ่ะพรก็สิได้มาดองมาดองมื้อนี้จ้ะเพื่อนๆนี่ ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆล้างสะเด็ดน้ำแล้วแม่พรก็เอามาเนี่ยจ้ะ สิมาคั่นเตรียมคั่น คั่นในเทื่อนี้แม่พรสิเอาน้ำเด้อเอาน้ำกินแม่พรบอกเอาน้ำซาวเข่าใส่เด้อเพื่อนๆเด้อน้ำซาวเข่าเป็นไว้แม่พรก็สิเลย เอาน้ำน้ำดื่มน้ำกินนี่แหละที่เรากินอยู่คู่มือนี่แหละเพื่อนๆน้ำในถังนะ ปลายใบเพิ่นเหลือง เอาใส่เกลือเด้อเพื่อนๆเด้อใส่เกลือในการ หมักการดอง ใส่เกลือใส่ข้าวใส่น้ำตาลใส่ชูรสเอาเพื่อนๆน้ำจ้ะเพื่อนๆนี่ เกลือนี่เพื่อนสิใส่ลงไปครึ่งหนึ่งเด้อนี่ ใส่เกลือไอโอดีนคือเก่าจ้ะเพื่อนนี่ แม่พรสิคั่นแบบแบบบอบอล่างน้ำน้ำพักถิ่มเด้อจ้ะเพื่อนๆเด้อ แม่พรเคยเห็ดแบบนี้สูตรพ่อแม่ แต่เก่าเพิ่นพาเห็ดกินแบบนี้ เพื่อน เกลือปริมาณสักนิดก็พอแล้วจ้ะ แล้วเราก็ เกลือขยำขยำก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้ผักเขายุบนะเพื่อนๆภาษากลางมันก็ให้ผักสลด ภาษาบ้านบ้านเขาก็ให้เกลือใส่เพื่อให้ผักในชื่อเกลือผักก็สิยุบโตเนาะเพื่อนๆเนาะเฮาคั่นแบบบ่เฮาบ่ เฮาบ่บ่เอาน้ำออกนะเพื่อนๆเฮาบ่บีบน้ำออกนะเฮาก็คั่นแบบว่าบ่ต้องให้น้ำผักออกนะเพื่อนๆออกออกนิดหน่อยนะเพื่อนๆ มันก็จังสิบ่ลื่นจังสิบ่เมือกเนาะ ตามสมัยพ่อแม่โบราณเฮาเพิ่นพาคั่นเพิ่นก็บ่เคย ล้างผักออกล้างน้ำผักออกจ้ะเพื่อนๆ ก็กินได้แซ่บคือเก่าจ้ะเพื่อนๆก็บ่คืนบ่หยังก็แล้วแต่ บางพื้นที่เนาะแต่บ้านแม่พรนี่สิบ่ บ่เอาออกจากเทื่อจ้ะเพื่อนๆจะเป็นผักกาดน้อยผักกาดหยังนอกจากผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนี่เพิ่นก็สิ เอาออกอยู่แต่แม่พรบ่เอาออกนะผักเสี้ยนแม่พรก็บ่เอาออกแม่พร คั่นไปเลยเอาน้ำผักเสี้ยนไปเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย คั่น พอเพิ่นยุบโตแล้วคั่นเนี่ยนะเพิ่นเนาะ กดลงไปนะเพื่อนๆนะ สิมีน้ำออกมาอยู่จ้ะเพื่อนๆ ผักอ่อนอ่อนเลย ว่าบ่ได้ว่าผักเราเก็บแล้วมันสิแข็งมันสิเหนียวเด้อเพื่อนๆบ่แข็งบ่เหนียว เพราะว่าแม่พรเอามา นั่นแล้วเอามาแกง ใส่กับป่าแล้วอ่อนอ่อนคักๆถึกไฟแล้วค่ะ เพื่อนๆ ผักคักๆ ตอนดองเป็นต้นมันก็ยังดองเนาะเพื่อนๆเนาะดองใส่หัวมันค่ะ เพื่อนๆ คักๆ เกลือพอดีเด้อเพื่อนเด้อพรใส่เกลือพอดีแล้ว น้ำแม่พรก็กะมาพอดีแล้ว เนาะ หลังจากนั้นแม่พรก็สิใส่ข้าวเด้อเพื่อนๆเด้อ ข้าว ข้าวมาฮะนี่แหละข้าวแซ่ฮะนี่แหละเนี่ย เพื่อน ใส่น้ำตาลจักหน่อยปลายซ้อน พอให้มีรสแซ่บ รสหวาน ซอยในการ เจริญเติบโตของ ยีสต์บ่ของโอ้น้ำไอ้ไอ้สูตรอ๋อสูตรบ่ต้องหลาย พอดีอันนั้น นะเพื่อน คั่น คั่นใส่กัน คลุกเข้ามันทั่วเพื่อนๆส้ม ใบหอมก็เป็นไวไวได้เพื่อนๆมาบีบน้ำออกให้เป็นไวอันนี้แม่พรบ่ได้บีบน้ำออกก็เป็นคือเก่าเพื่อนไวคือเก่า ต้องกินให้ทัน เพื่อนๆนะฮะ ถ้าเราบ่บีบออกเราก็บ่ต้องคั่นแห้งคั่น เพื่อน เนาะเพื่อนก็สิคั่นแบบนี้แหละ เคยคั่นแต่พ่อแต่แม่พาคั่นเพื่อนๆกินแซ่บอยู่ ก็บ่ได้ขมบ่ได้คืนเพราะมันเป็นแล้วดอกนะ เพื่อน เดี๋ยวนี้สูตร อัน ผักหลายเพื่อนๆผักหลายต้องถนอมอาหารกินเด้ ต้องถนอมกินไปซื้อเพื่อนก็นิดเดียวสิบบาทเนาะ นี่เพื่อน น้ำขยำหน่อยๆมันก็บ่เป็นฟองบ่เป็นเมือกนะเพื่อน ผักเข้ากับ ครึ่งลมให้สลดให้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 เหี่ยวจักหน่อยเนาะลดการกรอบ การยืดหยุ่นของ ใบผักเพื่อนๆถ้าเขามันเหี่ยวมันสิยืดหยุ่น เกลือมันยังก็เข้าไปได้ง่ายค่ะเพื่อนๆเนี่ยแค่นี้แหละ เนี่ยเพื่อนเห็นบ่ คั่นส้มผักกินเอง มันครัวเรือนเท่านั้นแหละเพื่อนๆไปซื้อมันก็หลายบาทเติบได้ซ้ำนี้เนี่ยเพื่อนสูตรก็บ่ได้มีอย่างมากมายเพื่อนๆแม่พรใส่น้ำน้ำในถังเด้อเด้อน้ำกินเด้อเพื่อนๆเด้อนี่ ใส่ในถังน้ำกินพอดีถ่วมเพื่อนๆ พอดีถ่วมผัก เสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆ เนี่ย แม่พรก็สิเอาถาดครอบไว้เด้ในกะละมังนี่แม่พรสิบ่ใส่โหลนี่ เนี่ย รสชาติได้แล้ว เกลือก็ได้เกลือครึ่งถุงเด้อเพื่อนๆเด้อปริมาณส่ำนี้แล้วแต่ปริมาณของผักเนาะเพื่อนเนาะผักหน่อยเขาก็เพิ่ม รสชาติเข้าไปพอดีอยู่บ่เพื่อนๆฮะพอดีเลยครอบเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ฮะเพื่อนก็สิครอบดึกอันนี้เด้อถาดนี่เด้อนะ ส้มผักใบผัก ต้นหอมนะเพื่อนๆใบหอม ดองโดยการที่บ่ได้ล้าง ล้างน้ำออกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย มันก็สิบ่ได้ลื่นบ่ได้เมือกนะเพื่อนๆเห็นบ่ ธรรมดาปกติอยู่นะ ถ้ามันเฮาคั่นออกมันก็สิเป็นฟองเป็นเมือกหลายๆนะเพื่อนๆ อันนี้แม่พรบอกคั่นออกแม่พร คั่นตามที่แบบพ่อแม่พาคั่นเนาะคั่นกินในครัวเรือนเฮานะเพื่อนๆนี่นะ บ่มีสูตรตายตัวหรอกเนาะเพื่อนๆเนาะ ดีทุกสูตรนั่นแหละนะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ ทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามแม่พรเป็นกำลังใจให้แม่พรแม่พรก็ขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้แม่พรก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะรอ เบิ่งคลิปใหม่ของแม่พรต่อไปเด้อเพื่อนๆติดตามแม่พรเด้อจ้าสวัสดีจ้า